Hello
ต้องขออภัยกับเสียงน้ำตกด้านหลังด้วยนะคะ
ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนคะพัทยา ใช่ นี่คือ Underwater World
Underwater World สมาชิกเราก็เหมือนเดิม
ใช่ขาดไปหนึ่งคนเนาะหกคน
สี่คนสี่คนสี่คนไปมาสี่คนสี่
อันนี้มีค่าเข้า
2 0ถูกต้อง อันนี้ก็คือเป็นใหญ่
แต่ถ้าเด็กจะ150
ถ้าเป็นฝรั่งก็อีก rate หนึ่งเลย
จริงเหรอฝรั่งเท่าไหร่500
และเป็นคนไทยในโชคดีนะคะและเป็นคนไทยในโชคดีนะคะ
วิดีโอต่อไปนี้เป็นวิดีโอก่อนมาพัทยานะคะ
เรา คุณพี่คะ คุณพี่ไปไหนล่ะเธอ
พูดกันหมดพูดเหมือนกันทำไมวะ
ไม่จบ
ต่อไปนี้เป็นเด็กสองคนเหอะอุโมงค์ค่ะ
เรากำลังเข้าอุโมงค์นะคะ
ข้างบนสิคะ
ทีวีค่ะ ไม่ใช่ของจริง
ในหนังเรื่องปานิโม
นีโม่ มีลูกเทวดาไหม มองไม่เห็น
ไม่เหม็นจังวะ เตยแปรงฟันมาไหม
เธออย่าลืมว่าเธอใส่แมสอยู่
มันเหม็นทะลุแมส
เก๋
โคตรเท่โคตรหล่อต้องอันตรายครับ เขาว่าเป็นคู่จิ้นกันดูสิ
ตี คิมิโนโตะกันในแต่
อยากให้เธอได้ลองไปกับฉันอยู่ด้วยกันเป็นแฟนกันแค่วันเดียวขอแค่เพียงเท่านั้นฉันก็โอเคอยู่กับฉันเป็นแฟนกันแค่วันเดียวอยากให้เธอได้ลองไปกับฉันอยู่ด้วยกันเป็นแฟนกันแค่วันเดียวขอแค่เพียงเท่านั้นฉันก็โอเคอยู่กับฉันเป็นแฟนกันแค่วันเดียว
You came at the blue on a rainy night. No lie.
หลบหลบหลบค่ะหลบ
Bringing me back to life. I just wanna live in this moment forever.
อันนี้ก็มาจาก Underwater World แล้วค่ะ
สวยไหม อันนี้คือที่ระลึกของเรานะคะ เราจะจดจำตลอดไป
ว่าครั้งหนึ่งเคย แล้วเราก็จะไปเข้าที่พักแล้วค่ะ
เย้ ฮัลโหล
ค่ะ
เชิญดูข้างในห้องกันเลยค่ะ ที่นี่ก็คือ The Tribe Hotel นะคะ นี่เป็นห้องนอนนะคะ เป็น deluxe นะคะ เป็น deluxe room มีเตียงแบบ king size 1เตียงและอีก1เตียงบ้านไปเลยค่ะ ระเบียงสูงมากทุกคน
อือหือ
ก็จะเป็นห้องน้ำ เข้ามาเลย มีทั้งอ่าง มีทั้งชักโครก แล้วก็ rain shower
เย่
ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นที่แต่งตัวนะคะ แต่งหน้าแต่งตัวเขามีให้ด้วยนะ ไม่ต้องเอามานะทุกคน มีผ้าให้อาบน้ำ มีตู้เย็น มีแก้ว มีกาแฟ แล้วก็มีตู้เซฟด้วย ไม่รู้จะใส่อะไรเหมือนกันนะทุกคน และราคาเบ็ดเสร็จของห้องนี้นะคะ อยู่ที่ 1,028 บาทนะคะ ไม่รวมอาหารเช้า ถ้ามากัน 3 คนนะคะ ตกคนละแค่เพียง 342 บาท อยู่ใกล้หาดจอมเทียนนะคะ และยังมีสระน้ำอยู่บนดาดฟ้าด้วยค่ะ อันนี้นะคะก็คือดาดฟ้า ข้างบนมั้ง
วิวสวยมาก
ใช่ ทุกคน อุ้ยตรงนู้นฝั่งทะเล หันหน้าเข้าหาแดดแบบ
อืม
อะไร เธอตดเหรอ
สดเหรอ
ไอเจมตด
ว้ายว้าย
สวยมาก
เราไม่อยากเป็นเพื่อนกับแกแล้วอะ
เอามือแตะๆก็ได้
เราอายคน
วิสวยอ่ะ
สวยมากทุกคนว่าเหี้ย
ซิปอะนะ
สภาพ
ไอ้ตรงข้างล่างซิปอะนะ
อุ้ยแต่ว่าท้องฟ้าก็สวยนะ
เพื่อนเรานะคะ
ซื้อแม่ซื้อกี่บาท
ล่าท้าแดด มามุ
มามูฮา
สภาพไม่เหมือนกันเลย
นี่เราจะไปไหนคะคุณนัทสุดา
ไป บีชคลับค่ะ เป็นคาเฟ่ติดริมทะเล
อืม
เขาจะมีมุมแบบว่าเขาเรียกว่ามุมอะไรนะ มุมมหาชนอะที่แบบไปแล้วก็ต้องถ่ายตรงนี้ตรงนี้
มุมหาธรรม
มุมหาทำ
อืม
ตอนนี้กี่โมงแล้วอะดูให้หน่อยดิมองไม่เห็น
6:15แล้วค่ะทุกคน
ใช่ ทุกคนรอติดตามเนาะบาย
เตย เฮ้ยได้เหยียบทรายแล้ว
เออดีใจด้วยนะ มานั่งมา เออดีใจด้วยนะ เออดีใจด้วยนะ
Give it to me like.
ตอนนี้ทุกคนทิ้งเราไป
ใช่แล้วอ่ะ
เราเป็นอะไร
เราเป็นแมว
กระต่ายไม่ใช่หรอ
เราเป็นกระต่ายก็ได้ เออส่วนเธอเป็นแรด
เป็นแรคคูน
มันหมีไม่ใช่เหรอ
เป็นวัวกับเป็นควาย
เขาบอกว่าควายมีประโยชน์เพราะว่าควายเกี่ยวหญ้าได้แต่วัวทำอะไรไม่ได้เลยนอกจากกินอย่างเดียว
ใช่
ใครเป็นผักบุ้ง
เธอไงฉันเป็นกุ้งนาง
ฉันเป็นผักบุ้ง
กุ้งนาง
ผักบุ้ง
กุ้งนางผักบุ้งกุ้งนางผักบุ้งกุ้งนาง
อะไรวะอะไรวะ
近寄ってんだ忘れない愛を歌うようにね。回り出したあの子と僕の未来は止まりどっかでまたやり直す。
ฮัลโหล อันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายที่เราจะได้อยู่ที่พัทยาใต้แล้วค่ะ
ใช่ แล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปกินข้าวที่ไหนคะข้าวเช้าที่เขาสามมุกค่ะ เป็นมื้อบรันช์นะคะ แล้วก็ก่อนกลับนะคะ เราก็จะมีรูปที่ระลึกสองรูปแบบนี้เลย
เดี๋ยวก็จะมีอีก4รูปค่ะ
ใช่ โอเค
เจอกันที่เขาสามมุกค่ะ
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็ออกมาจากเขาสามมุกกันแล้วนะคะกำลังจะเดินทาง
กลับบ้านแล้ว
ใช่ นี่เป็นที่สุดท้ายที่เรามีการถ่ายรูปโพลารอยด์นะคะ
ก็จะให้ดู
เห็นไหม
กว่าพวกเราจะได้ลูกนี้มา
มันรวดเร็วมาก
แล้วก็แฝงไปด้วยความร้อน
ร้อนมากดูสภาพพวกเราเหอะ
สภาพสุดท้ายนี้อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด
กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ
บ๊ายบาย